ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ย่าตองนะคะคุณแม่จ๋าเมตตาน้องทาร่านะคะ
สองครับ สี่ครับ
แบ่งปันจัดให้คุณแม่แปดตะกร้านะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ
หกครับ
คุณแม่ด้วยนะคะ แม่จ๋าหนูก็จับโทรศัพท์อยู่เด้
แปดครับ
<laughs> แต่ว่ามันไม่เห็นเลยคุณแม่ขออภัยค่ะ คุณแม่จ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าแม่ก่อน
แม่จ๋า
ขอบคุณค่าแม่ก่อน
ขอให้คุณย่าตองนะคะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะอะดอกแดกดอกแดกดอกแดกอะดอกแดก
สวยๆ อันด็อกครับด็อกครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อาการโดยรวมนะคะ ตาวันนี้เมื่อเช้านี้น้ำตาไหลนะคะ คุณย่าจ๋าย่าตองจ๋าแต่ว่า
อัน อัน
พอตอนกลางวันมาก็ไม่มีเท่าไหร่ เย้อย่าต้อย
นี่
<laughs> อย่าต้อยกันมันไม่ดี <laughs> ขอบคุณย่าตองค่ะ นะคะ
ขอบคุณค่าก่อน
ย่าตองมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ ขอให้ย่าตองสุขสมหวังทุกประการเลยขอบคุณย่าตองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ อายเยอะค่ะ